สวัสดีจ้า มื้อนี้มาในรูปแบบสองใจค่ะ อยากกินทั้งสองอย่างเนาะสิมีหยังแหน่วะติ กุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็หอยนางรม หอยนางรมก็สิมีหอมเจียวมีหยังคือเก่าล่ะพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆคือเก่าจ้ะเนี่ยอื้อหือวันนี้เมนูแบบว่าสิว่าเมนูกับแกล้มก็ว่าได้เนาะแต่ว่าบ่มีแนวแก่ดอก อืมก่อนอื่นก็ขอแบบ ใส่กุ้งก่อนเลยเด้อ น้ำจิ้มซีฟู้ด ทำเองเช่นเคย ใส่กุ้งก่อนพี่น้อง อือหือ น้ำจิ้ม อืม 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 เด็ดมาก อันนี้หอย ซิมหอยบาดนี่เอาคือหลายแท้ อืมจุ่มแล้วเนาะ อืม อันนี้แหละ ยอดกระถินเข้ากันสุดๆ อืม อืม ห่อหอย สองตัวไปเลย อืม ข้างไว้นี่ก่อน เด็ดผักกระถิน เอาแต่อันอ่อนๆมัน เนี่ย มาบัดนี้ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป อืม อืม เด็ดมาก อืม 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 อื้อหือ เอาได้น้ำกิ๊กห้วยขึ้นจากครับพี่น้อง ร้านท่านสร้างผักอยู่กินมาท่านไหน อืม อืม หอยอีกจะข้ามก่อน เมื่อกี้ไหม หั่นหอยไหม อืม อืม นี่หอมเจียว ใส่น้ำจิ้ม โอ้ มามุม อืม อื้อหือ บอกเลยว่าฟินมาก อืม